ช่วงนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศตอนบนของประเทศเนี่ยอุณหภูมิจะลดลงแล้วก็อากาศเย็นกรุงเทพเองวันนี้ยังอากาศเย็นนะคะแต่ถ้าลงไปในพื้นที่ภาคใต้ฝนตกหนักมีคำเตือนนะคะแล้วก็คลื่นลมค่อนข้างที่จะแรงทีเดียวเมื่อวานนี้ค่ะได้เกิดเหตุคลื่นซัดเรือหางยาวนำเที่ยวล่มนะคะที่จังหวัดกระบี่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเสียชีวิตสองคนด้วยกันทางผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็เลยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเร่งเข้าไปช่วยเหลือดูแลครอบครัวของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียอย่างเต็มที่ค่ะ
ครับ
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้ค่ะโดยนายสาลาบุตรสาอายุ สี่สิบห้า ปีซึ่งเป็นคนขับเรือหางยาวที่รอดชีวิตเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกนะคะว่าขับเรือที่ชื่อว่าไซน่าทัวร์ไปรับนักท่องเที่ยวเป็นครอบครัวค่ะชาวมาเลเซียจากโรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อเดินทางไปเที่ยวเกาะห้องระหว่างที่เดินทางกลับค่ะก็ถูกคลื่นลมแรงพัดจนเรือเนี่ยล่มกลางทะเลที่บริเวณแหลมหางนาคหมู่ที่สามตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ก็ทำให้ครอบครัวนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียซึ่งเขามาด้วยกันเนี่ยสามคนด้วยกันนะคะก็คือพ่อแม่แล้วก็ลูกสาววัยหกขวบและคนขับเรือเนี่ยต้องลอยคลออยู่กลางทะเลค่ะจากนั้นเนี่ยก็มีชาวประมงพื้นบ้านนะคะเข้ามาให้การช่วยเหลือและก็พบว่า แม่แล้วก็ลูกสาวชาวมาเลเซียเนี่ยหมดสตินะคะนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำจึงให้การช่วยเหลือนำทั้งหมดกลับเข้าฝั่งแล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่ซึ่งก็ปรากฏว่าทั้งสองคนเนี่ยเสียชีวิตค่ะ ส่วนพ่อชาวมาเลเซียและคนขับเรือนำเที่ยวบาดเจ็บนะคะขณะนี้เนี่ยยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ
ซึ่งชาวประมงพื้นบ้านที่เข้าช่วยเหลือครอบครัวนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและก็คนขับเรือหางยาวเล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยมีลมพายุพัดแรงทะเลมืดไปหมดนะครับรอจนฟ้าเปิดกำลังจะแล่นเรือกลับเลยมองไปเห็นทั้งสี่คนเนี่ยกำลังลอยคออยู่กลางทะเลสภาพเริ่มอิดโรยแล้วนะครับโดยมีผู้ชายสวมชูชีพอยู่หนึ่งคนเป็นนักท่องเที่ยวที่กำลังพยุงร่างของลูกสาวส่วนผู้ชายที่เป็นกัปตันเรือก็ได้พยุงร่างของนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวสาวนะครับมือข้างหนึ่งของกัปตันเขาบอกว่าจับชูชีพไว้อยู่ก่อนที่จะช่วยเหลือขึ้นเรือได้ทั้งหมดแล้วก็รีบนำเรือกลับขึ้นฝั่งดังกล่าวครับ
ค่ะ ค่ะโดยนายภาสกรบุญยลักษณ์นะคะทางผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็เปิดเผยนะคะว่าหลังจากที่ได้รับรายงานก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเร่งเข้าไปช่วยเหลือดูแลครอบครัวนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียอย่างเต็มที่โดยทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่และเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอ่าวนางจะมีการสอบปากคำคนขับเรือหางยาวนำเที่ยวหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะทีนี้มาดูสภาพอากาศในท้องทะเลไทยกันบ้างค่ะทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็ประกาศเตือนชาวประมงคลื่นลมแรงที่บริเวณอ่าวไทยแล้วก็จะมีฝนตกหนักบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะซึ่งก็จะมีผลกระทบไปจนถึงวันที่ สามสิบ มกราคมค่ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเพราะคลื่นลมเนี่ยจะมีกำลังแรงโดยช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึงยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สามสิบ มกราคมค่ะ บอกว่าทะเลจะมีคลื่นสูงถึง สองถึงสาม เมตรทีเดียว บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มกราคม ทะเลค่ะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเตือนกันเลยค่ะ เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปจนถึงวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ค่ะ